เพิ่งออกจากศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะมาคดีเช่าซื้อรถผมเป็นทนายจำเลย ประชาชนเนี่ยเป็นลูกความผมไม่ต้องมาผมจัดการเองคนเดียวแต่มาแล้วเจอประชาชนคนอื่น คดีเช่าซื้อรถเต็มเยอะได้หลายคดีมากเลยนะฮะแกก็ไม่มีทนายมานะฮะ ก็ไปคุยกับทนายโจทก์ทนายโจทก์ก็จะไม่ยอมจะทำสัญญาปณีประนอมยอมความท่าเดียว ผมก็เข้าไปช่วยคุยให้บอกว่าเนี่ยเลื่อนนัดให้เขาสักนัดหนึ่งเถอะให้เอาเงื่อนไขไปศึกษาไปไปคุยกับครอบครัวก่อน นะครับว่าคราวหน้าจะมาทำยอมหรือจะสู้คดีก็ว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งให้ก็สักนัดหนึ่ง ทนายโจทก์ก็โมโหบอกคุณเป็นใครเป็นทนายจำเลยบอกผมไม่ใช่ผมคดีอื่นแต่ก็ช่วยคุยได้ประชาชนเขาเดือดร้อนก็ช่วยได้ แกก็ไม่ยอมคุยแกบอกว่าคุณไม่ใช่ทนายจำเลยไม่คุยผมก็เลยสอนแกนิดหน่อยบอกเราเป็นทนายประชาชนเขาเดือดร้อนก็ช่วยกันเถอะให้ความร่วมมือกันหน่อย นะอย่าไปถือว่าทนายในคดีหรือไม่เนี่ยอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไปแกก็เริ่มฟังแต่แกไม่ยอมให้เลื่อนนะผมก็เลยบอกเหตุผลทางประชาชนให้ไปสู้กันอ่าขอเลื่อนยังไงนะก็บอกวิธีการไปนะครับจะบอกอย่างนี้ฮะ มันอ่าคดีเช่าซื้อรถเยอะมากนะฮะแล้วก็ไม่มีทนายกันก็เดือดร้อนกันทนายดีเลิศก็จะขอบอกประชาชนว่า เรื่องเช่าซื้อรถเนี่ยไม่ไม่มีใครปรึกษามาปรึกษาทนายดีเลิศได้ นะผมช่วยเต็มที่แล้วผมเปิดรับไม่อั้นนะผมช่วยช่วยอย่างเดียวเลย นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสองสามสี่ ดอท โอ เค แอท หนึ่งสองสามสี่ จุด โอ เค แอท ไซน์ หนึ่งสองสามสี่ จุด โอ เค ขอบคุณครับ